เอาละครับวันนี้อู้HIMSANAMนะครับผมพามาที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับเพราะว่า วันนี้เราจะมาพูดคุยกับทีมที่เป็นหนึ่งในตัวแทนนะครับหรือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่จะไปแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ ของฟุตบอล Thailand Amateur League นะครับอยู่ที่เชียงใหม่ก็แน่นอนครับต้องคุยกับสโมสรเดียวตอนนี้ที่เหลืออยู่ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของ Amateur โซนเหนือบนนะครับนั่นก็คือทางด้านของสิงห์เหนือเชียงใหม่วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์บุญชัยเลิศปริยชัยกุลหรือว่าโค้ชเทพสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอาจารย์วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ให้โอกาสกับเรานะครับในการมาพูดคุยกันนะครับกับเรื่องราวของการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศของสิงห์เหนือ เป็นตัวแทนของเชียงใหม่ทีมเดียวที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ในการที่จะต้องไปแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะเพราะว่าฝ่ายจัดเขาเรียกว่ารอบนี้เป็นรอบ Northern Knockout 2 นะแต่เราเข้าใจภาษาบอลง่ายๆก็คือรอบรองชนะเลิศการที่จะต้องเจอกับคู่แข่ง
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่า น่าสนใจไม่น้อยและน่ากลัวด้วยก็คือทีมโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งมีความพร้อมอยู่พอสมควรทีเดียวเป็นตัวแทนจากจังหวัดพะเยาด้วยนะครับอาจารย์เจอกันในรอบรองกับโรงสีแม่ใจสิงห์เหนือเชียงใหม่เราเป็นไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็ต้องมีความมั่นใจแหละครับว่าถ้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ต้องพร้อม ก็ได้ไปดูกับแม่ใจเหมือนกันครับก็เป็นทีมที่ดีและมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นและสตาฟโค้ช แต่ว่าวันที่21นี้ก็เป็นเกมที่สนุกสนานนะครับ
แล้วก็การเตรียมทีมนะครับเพราะว่า ผมดูเหมือนอาจารย์จะเน้นเป็นพิเศษสำหรับการแข่งขันในปีนี้นะครับ เอากันตั้งแต่คือละเอียดตั้งแต่หนึ่งก็คือการไปชมเกมแทบจะมีโอกาส ทุกสนามที่มีโอกาสไปเนี่ยนี่อาจารย์ไปหมด นะครับหรือแม้กระทั่งการเตรียมทีมอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ตอนช่วงเวลาประมาณบ่ายสองก็เป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับการแข่งขันนี้ต้องเจอกับโรงสีแม่ใจ วันเสาร์นี้ตอนบ่ายโมงด้วยนะครับ อาจารย์มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมากนี่เป้าหมายของอาจารย์อยู่ไหนครับ
เป้าหมายปีนี้เนี่ยถ้าพูดจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะไปโม้ไปอะไรนะหมายความว่า ถ้าเราทำทีมแล้วเนี่ยด้วยศักยภาพของผู้เล่น ด้วยศักยภาพของคณะกรรมการผู้บริหารของสโมสรโดยท่านดร.จารุวัฒน์สัตยานุรักษ์เนี่ยท่านรองที่การนะครับ ท่านก็ไฟเขียวเต็มที่ในการที่จะเตรียมทีมนะครับซึ่งปีนี้น่าจะเป็นปีที่5แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ ในการที่เราพยายามที่จะเอาทีมของมหาลัยการกีฬาแห่งชาติหรือสิงห์เหนือเนี่ย เป็นอีกทีมหนึ่งของเชียงใหม่ ที่จะเข้าไปเล่นบอลอาชีพเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีความพร้อมนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีข้อบกพร่องหลายๆบางประการบางประเด็นปัจจัยเสี่ยงบ้างปัจจัยเสริมบ้างแต่ปีนี้เนี่ยเราปิดจุดอ่อนหมดแล้วครับ ก็มีความพร้อมที่จะ ลงทำการแข่งขัน แล้วก็ความหวังสูงสุดก็คือขึ้นไปสู่ Thailand Amateur League Thailand League 3
ครับซึ่งประเด็นที่ต้องถามต่อก็คือ ถ้าภาษาเหนือเนาะสลดสลันขึ้นไปได้ครับอาจารย์ ของเราที่สิงห์เหนือกับการเล่นที3นี่มีแผนวางไว้หรือยังครับ
ถ้ามันสลดสลันขึ้นไปเนี่ย ก็เรามีความพร้อม จริงๆแล้วมีความพร้อมตั้งแต่ครั้งก่อนนั้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น club licensing หรืออะไรเนี่ย ถ้าสนามหญ้าเราก็คงจะใช้สนามเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าสนามนั่นเราก็เป็นสนามสิงห์เหนือนะเราก็เป็นสนามในการซ้อม แล้วก็เป็น academy ของสิงห์เหนือเรานะครับ แล้วก็มีองค์กรหลายภาคส่วนนะครับ ก็ให้การสนับสนุน เพราะเรามุ่งหวังว่า ทีมเชียงใหม่ทีมนี้เนี่ย ถ้าได้ขึ้นนะ ก็จะใช้นักเตะ เป็นนักเตะของคนเชียงใหม่ แล้วก็เรียนเชียงใหม่ และบุคลากรที่จะเข้ามาร่วมกับทีมนี้เนี่ยจะต้อง เป็นเชียงใหม่นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเราจะให้เกียรติ คนเชียงใหม่ของพวกเราก่อนนะครับรวมกระทั่งแม้ว่าแฟนคลับก็ตามนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านจะเป็นแฟนคลับของเชียงใหม่ FC เชียงใหม่ ยูไนเต็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกกลุ่มนะครับ เราเรียนเชิญมาเชียร์พวกเราที่สนามแห่งนี้นะครับ ถ้าได้ขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของการแข่งขัน step ที่จะถึงวันเสาร์นี้ก็คือการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ
ครับ
มองแล้ว ขอคำพูดย้ำๆอีกสักครั้งครับว่า รอบรองนี่ผ่านไหมฮะอาจารย์
ในรอบรองถ้าไม่มี อะไรเกิดขึ้นมากเนี่ย ผมมั่นใจว่าผ่าน
นั่นหมายถึงว่ามองไปถึงการเป็นแชมป์โซนเหนือบนได้เลย
ครับ
โอ้นี่มั่นใจมากเลยนะฮะ
มั่นใจ
แล้วการที่จะต้องไปชนกับโซนเหนือล่างนี่ ถ้าจะมองกันแบบสุดๆเลยเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์โซนเหนือเลยไหมฮะอาจารย์
แชมป์ไม่แชมป์นี่ ถ้าผมได้แชมป์โซนเหนือนี่นะ ถึงแม้ว่าพิจิตรจะได้แชมป์โซนล่าง
ครับ
ผมก็จะไปพิจิตร ผมจะไม่ให้ย้ายสนามไปไหนผมจะไปพิจิตร
ซึ่งนั่นหมายถึงว่ามั่นใจมากนะครับ
มั่นใจมาก
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับวันนี้ที่ให้โอกาสกับอู้HIMSANAMเรานะครับ
ครับ ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ